กราบสวัสดีพี่น้องปองปายว่าสุขทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดีสว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็รถเกี่ยวข้าวเพิ่นมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จกันกี่โมงนะจ๊ะ
ประมาณเที่ยงคืน อุ้ย
โอ้ พอละเที่ยง
อย่าขำ อย่าทะเบิ่งคนขับ
ค่ำกับเมือแล้วเนาะเอ้ย ลูกเต้าก็อยู่เฮือนจ้า
โอ้ย มีลูกแล้วซะบ่
มีแล้ว สวัสดีจ้า ผัวให้ก็คิดฮอดอยู่ ได้ รถดูดมาแล้วจ้า กระสอบสุดโตได้ซะ นี่ เกี่ยวเลย อย่าคือจุดจี้นะ เบิ่งจักหนึ่งก็ได้ อย่าคือจุดจี้ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง มันเหี่ยอยู่บ่ข้าวเพิ่นนี่ โอ้ นี่เหยียบลงแล้วก็บ่ได้อันนี้ซะพี่น้อง เออ ออกเลย
ตัวรีบอีกแล้ว
ออกสิมาสิรีบแล้วได้
นี่เม็ด
พี่เม็ดข้าวนะมันเหี่ยกองอยู่ลุ่มนี่ นี่ นี่
เออ ก็ออกแล้วมันก็ล่นเนาะ
แต่ถ้าเฮ้ย
มีล่นคือว่าอะไรเฮ้ยนะ บ่ล่นเบิดก็ได้ใน
เออ นี่
ย่าปีหน้าก็จะบ่ได้ว่าโยกไปเลย
เป็นเม็ดอยู่นี่นะ เหี่ยหลายพี่น้อง เบิ่งหน่อยกว่า หลายลีลอ
ลงไปฮอดไฮใหญ่
เหี่ยหลายพี่น้อง บ่ไหวจ้ะ
เหี่ยเนาะ
เหี่ยลีลอ เหี่ยลีลอพี่น้อง บ่ไหว
เหี่ยหลายกว่าเนาะ
เหี่ย บ่ไหว อันนี้บ่เอาแล้ว อันนั้นนะ ถ้าได้นี่ก็บ่อันนั้นแหละพี่น้อง บ่เอาแล้วตอนนี้ เถิงสิแล้วไว แต่ว่าข้าวน่ะเหี่ยหลายพี่น้อง เออ ข้าวเหี่ยหลายแฮง โอ้ย ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
ได้นะ กว่าจะได้มากกว่านะโลก
เครื่องก็บ่ได้ซั่นเนาะ
แต่ว่าอันนี้ใครอยู่มันไปเป็นกองใหญ่ แล้วเราว่ามันบางกองมันน้อย
ข้าวเหี่ยลีลอพี่น้อง เนาะ บ่ซ้ำเกี่ยว บ่ซ้ำตัดเอาดอกพี่น้อง แต่ว่าเครื่องอันนี้มันแล้วไว บ่แม่นหยังดอก อาศัยว่าแล้วไว แต่ว่าข้าวน่ะเหี่ยหลาย คูโบต้า จักแม่นซุเพิ่นสิได้จักสอบเด้เนาะพี่น้อง จะมาลุ้นกันจ้า ว่าจะได้กันกี่กระสอบ โอ้ย เหี่ย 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 จักสิพาไปเบิ่งข้าวเหี่ยพี่น้อง เนาะ คันว่าเหี่ยนี่ก็สิบ่ว่าดอกพี่น้อง เหี่ยหลายอีหลีแล้วก็ได้ ในหมากข้าวแล้วก็ยังอัน เป็นเม็ดเต็มฮวงอยู่พี่น้อง ออกก็บ่เบิดซ้ำ เกี่ยวแล้วแล้วก็ยังได้ตากอีกได้พี่น้อง เอามาผึ่งอีกได้ โอ้ย เนาะ สบายแนวหนึ่ง ลำบากแนวหนึ่ง เหี่ยจ้ะ คือจั่งซี้แหละพี่น้อง ในเบิ่งแน่นี่ ยังเป็นฮวง เป็นฮวงอยู่ ยังเป็นฮวงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้แม่นข้าวลีบแต่อย่างใดนะจ๊ะ หล่นเอื้อยหล่น แล้วก็ยังอยู่ในฮวงน่ะก็ยังบักหลายหนึ่ง
ยังบ่ได้อยากหล่อน
เออ ในฮวงน่ะก็ยังบ่ได้หล่อน สวัสดีจ้า เออ แล้วก็ยังได้เมือตากอีกเนาะ <laughs> เออ แล้วไว เรื่องแล้วไวแล้วผัดมาลำบากอีกพี่น้องเอ้ย
ก็ง่ายแนวหนึ่ง มันก็ยากแนวหนึ่ง เก่า
บ่ได้พี่น้อง แนวนี้นะบ่ได้ดอก ตั้งแต่แล้วไวก็บ่เอาดอกพี่น้อง อันนี้เนาะ เป็นเม็ดเป็นฮวง เหี่ยใหญ่อยู่ จะแม่นสิได้จักกระสอบเนาะพี่น้องเอ้ย ได้อย่างเสียอย่างเนาะ บ่ได้เพือง และก็ยังมายากตากอยู่พี่น้องเอ้ย
หน้าเธอบ่
ฮะ
หน้าเธอบ่
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
มันก็เสียอยู่ แต่ว่ามันสบายกว่า
เออ เรื่องสบายน่ะสบายอยู่ มันผัดได้ยากเมื่อตากอีกแล้ว
เนี่ย มันสิเบิดอยู่ประมาณสองสามสอบ เนี่ยมันเสีย
มันยากบ่อนตาก
เอ้า เจ้าก็เบิ่งว่านาเฮานาใหญ่ไหนพอบ่ได้ว่าจ้ะ
อ๋อ
มันขึ้นเอง มันฮอดยามน้ำฝนมันน่ะ
เออ ผู้คุมพี่น้องจ้า ผู้คุมจ้า ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซอยเกี่ยวก็มาซอยเบิ่งก็ยังดี เบิ่งแน่พี่น้อง นกแอ่นน่ะก็บินเจิดเจิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย คราวเดียวเนาะพี่น้อง บ่ได้ฮอด 5 นาที รถเกี่ยว ตีนยางเนาะ ผู้คุมพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือผู้คุมจ้า ได้แต่ยืนดูนะจ๊ะ
บ่มี บ่มี ตอนเบิดแล้ว ค่อยก้นเนาะ เบิดแล้ว นางเอก นางเอก เพิ่นจองไว้แล้วนี่
เอ้า
บ่ เบิดผู้บ่าวไปอยู่เด้อ
ตีนยางนะเนาะ มันก็อันนี้บ่
มันยังกระเดื่องเนาะ
เออ มันจะกระเดื่อง มันบ่ได้คือตีนเหล็กนะ โอ้ย เหยียบไปเบิดเนาะ เหยียบ โอ้ย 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 เสียวเด้
เวลามันปั่นแล้วมันก็เหี่ย มันสั่นปั่นเลย
ฝนน่ะกะตกพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางนี้จ้า ทางนี้ตัดเอาพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ฝนตกคือเก่า ตัดเอาจ้า ทางนี้ตัดพี่น้อง ข้อยน่ะอยากได้รถอันนี้ไปตัดอยู่ในนาข้อยน่ะพี่น้อง จ้า มีทั้งรถดูดรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย นี่ข้อยน่ะมักตัวนี้ มันเป็นพรเรียงกันงามพี่น้องเนาะ และกะมันบ่ได้ตาก บ่ได้ว่าสิเอาเมือหาอันตากได้พี่น้อง อันนี้นะ มีแต่ว่าเฮาตากเท่านี้แล้วเฮาจะไปปั่นแล้วก็แล้วขึ้นเล้าทวนๆ นี่เบิ่งแน่พี่น้อง มัดง่ายแนวนี้นะ มัดง่ายสุด จักว่าให้หมู่ถามให้อยู่ว่าเขาเจ้าสิอันนี้บ่ อันนี้ก็คืออ้ายของบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง แต่ว่ารถของน้องสาวเพิ่น รถของน้องสาว แล้วก็ยังสิให้เพิ่นถามให้อยู่ว่าเขาเจ้าสิจ้างบ่ รับจ้างบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอามาเกี่ยวของเพิ่น อันนี้ก็ว่าบ่ได้จ้างบ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง ฝนน่ะก็ตกจ้า วันนี้นะฝนตกทั้งวันแล้วก็ตกแฮงด้วย คราวเดียวแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของอ้ายเพิ่นเนาะ เนี่ย ตัดคราวเดียวนะพี่น้อง ตัดหว่าง 10 โมงหั้นนี่นะ 10 โมงก็แล้วอยู่ประมาณ 11 บ่หรือเท่าไหร่นี่แหละเนาะ คราวเดียว 1 ชั่วโมงหนึ่ง ใส่รถไถเกี่ยวตัดเอาเลยจ้า คราวเดียวพี่น้องเอ้ย ทั้งตัดทั้งเกี่ยวพี่น้อง โอ้ ตัวมันเหลือ ตัวมันอันน่ะ ตัวเฮาตัดบ่ได้เนาะ มันก็มีเหี่ยแน่นั่นแหละเนาะพี่น้อง เรียบร้อย ไม่ถึง 3 นาที เสร็จแล้ว จ้ะ แต่ก็จะมาลุ้นอีกคลิปหน้าพี่น้องว่าเพิ่นสิได้อันจักกระสอบเนาะพี่น้อง นะ แบบนี้ ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบเนาะ เพิ่นเล็งเป้าหมายไว้อยู่ที่ 70 พี่น้อง จักสิฮอดหรือบ่เนาะ คันว่าบ่ได้ 70 กระสอบนี่ลุบว่ะ นะจ๊ะ ทีมงานมายืนให้กำลังใจจ้ะ ถ้ายกกระสอบข้าว ซอย อันนี้พี่น้อง บ่ได้ซอยหลายก็ซอยน้อย บ่ได้ซอยน้อยก็ซอยหลาย
เป็นเจ้าของรถเกี่ยว
<laughs> ดีอยู่รถผมไปแล้วแม่เอ้ย เออ ไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง จะไปเบิ่งคลิปหน้าหรือว่าคลิปของบ่าวเอื้อกันแล้วกันว่าเฮาสิได้จักกระสอบเนาะ นาเพิ่นนี่ก็สองแถวเรียงลงไปสุดพุ้นแหละพี่น้องเนาะ แล้วแต่ก็ขอบใจหมดสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันพี่น้องจ้า ที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของอาตี้สว่างจ้า พี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง สำบายดีจ้า